สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนการเมืองไทยนะครับ วันนี้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ ต้องบอกว่าผันผวนจริง ๆ นะครับ เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเลย หลังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ส่งผลให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ แล้วก็ครม.ทั้งคณะก็สิ้นสุดลงไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ เกิดเป็นภาวะที่แบบทุกฝ่ายต้องเร่งหาทางกันยกใหญ่เลย เพื่อจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตามองอย่างยิ่งเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งทางการเมืองนะคะ แต่มันส่งผลต่อทิศทางประเทศโดยตรงเลย วันนี้เราจะมาลองดูกันนะคะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีหลังคำวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นยังไง การวางกลไกเฉพาะหน้าแล้วก็ ที่สำคัญคือการขับเคี่ยวของขั้วการเมืองต่างๆค่ะ ในการรวบรวมเสียงสนับสนุนเพื่อชิงความได้เปรียบในการตั้งรัฐบาลใหม่
ครับข้อมูลที่เราจะนำมาดูกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งรายงานข่าว ผลประชุมครม.นัดพิเศษจากผู้จัดการออนไลน์ แล้วก็เนื้อหาจากแถลงข่าวของแกนนำพรรคเพื่อไทย อันนี้มีทั้งจากไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็สำนักข่าวไทย TRM คอต
ค่ะ รวมถึงท่าทีจากฝั่งพรรคภูมิใจไทยที่ทางไทยรัฐออนไลน์เขารายงานไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ใครกำลังทำอะไรอยู่ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็ เกมการเมืองตอนนี้มันกำลังเดินหน้าไปทางไหนกันแน่
เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ หลังคำวินิจฉัย ก็คือการจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้า การตั้งรัฐบาลรักษาการมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ คือทันทีที่ครม.สุดเดิมสิ้นสภาพไปก็ต้องมีการประชุมนัดพิเศษทันทีเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหานะคะ ก็มีการประชุมครม.นัดพิเศษ ซึ่งคนที่ออกมาแถลงผลเนี่ย คือคุณชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายก คือปกติไม่ใช่หน้าที่โฆษกนะคะ แต่ว่าโฆษกคนเดิมเนี่ยท่านก็พ้นตำแหน่งไปพร้อมนายกด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมันไม่สะดุดนะคะ
ซึ่งมติครม.ก็เคาะมาแล้วนะครับว่าเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกแล้วก็รมว.มหาไทยเดิมมารับหน้าที่นี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อความต่อเนื่องนะคะ คุณภูมิธรรมก็เสนอให้นพ.พรหมินทร์ เลิศสุริเดช ซึ่งท่านเคยเป็นเลขาธิการนายกอยู่แล้ว ให้ทำหน้าที่นี้ต่อไป ก็ถือเป็นการจัดทัพเฉพาะหน้าให้ทำงานต่อได้ค่ะ
แล้วสถานะของครม.รักษาการชุดนี้ล่ะครับมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมเพราะคำว่ารักษาการนี่มันก็ฟังดูเหมือนมีขอบเขตอำนาจอยู่แบบว่าไม่เต็มร้อย
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ โดยหลักการแล้วเนี่ยครม.รักษาการยังปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกตินะคะ เพื่อให้งานราชการมันเดินหน้าต่อได้ แต่มีข้อจำกัดสำคัญคือ เรื่องที่เป็นนโยบายใหม่ๆ ที่จะไปผูกพันรัฐบาลชุดหน้า หรือเรื่องที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยก็ให้ชะลอไว้ก่อน
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือเน้นดูแลงานประจำไปก่อน ไม่สร้างภาระผูกพันระยะยาวเกินจำเป็นค่ะ
เข้าใจได้ครับ ก็คือป้องกันไม่ให้รัฐบาลรักษาการไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่อาจจะไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แล้วพวกตำแหน่งข้าราชการการเมืองอื่นๆล่ะครับ อย่างพวกที่ปรึกษาเลขานุการต่างๆ นี่ได้รับผลกระทบไปด้วยไหมครับ
มีผลกระทบแน่นอนค่ะ แต่ต้องแยกแยะนิดหน่อยนะคะ คือตำแหน่งที่นายกรัฐมนตรีคนเดิมเป็นผู้ลงนามแต่งตั้งโดยตรง อย่างเช่นที่ปรึกษานายก เลขานุการนายก หรือรองเลขาฝ่ายการเมือง กลุ่มนี้จะถือว่าพ้นจากตำแหน่งไปทั้งหมดพร้อมนายกเลยค่ะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่รัฐมนตรีประจำกระทรวงนั้นๆ เป็นผู้แต่งตั้ง เช่นที่ปรึกษารัฐมนตรี เลขานุการรัฐมนตรี กลุ่มนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ เพราะถือว่ายึดโยงกับตัวรัฐมนตรีที่ยังรักษาการอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ แยกกันตามอำนาจการแต่งตั้งนี่เอง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ อยากจะตั้งคนมาชั่วคราว พอจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ คุณชูศักดิ์ระบุว่าหากมีความจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ ก็ยังสามารถเสนอแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเป็นการชั่วคราวได้ เพื่อให้งานไม่เสียหายค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในครม.นัดพิเศษด้วย คือเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องนี้มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่องนี้รมช.กลาโหมเป็นผู้หยิบยกขึ้นมานะคะ เพราะว่าคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบเดิมเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนตรงนั้นนะคะ ซึ่งออกโดยนายกคนเดิมมันสิ้นผลไปตามวาระของนายก ก็เลยทำให้ต้องมีการเสนอแต่งตั้งผู้รับผิดชอบขึ้นมาใหม่ รวมถึงการดำเนินงานของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือสบทก.นะคะ
สบทก.
ใช่ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ประสานงานดูแลความเรียบร้อย ความสัมพันธ์ในพื้นที่ชายแดน ก็ต้องมีการจัดการให้มันต่อเนื่อง เรื่องนี้ก็สะท้อนว่าแม้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ภารกิจด้านความมั่นคง หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย มันรอไม่ได้จริงๆค่ะ
ครับ แล้วเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจจะคิดถึงเลย คือการยุบสภา เนี่ยครับ มีการคุยกันในครม.รักษาการบ้างไหมครับ ว่าจะใช้เป็นทางออกหรือเปล่า
คุณชูศักดิ์ยืนยันชัดเจนนะคะว่าในที่ประชุมครม.นัดพิเศษเนี่ยยังไม่มีการหารือเรื่องยุบสภาเลยค่ะ ให้เหตุผลว่าตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังพุ่งเป้าไปที่การฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่ ควรให้กระบวนการนี้เดินหน้าไปตามครองลองก่อน ซึ่งก็สอดคล้องกับท่าทีของแกนนำพรรคเพื่อไทยในเวลาต่อมาด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนประเด็นทางกฎหมายว่ารัฐบาลรักษาการมีอำนาจยุบสภาหรือไม่ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มีความเห็นต่างกันในหมู่นักกฎหมายอยู่ค่ะ
เอาละครับนั่นก็คือภาพรวมของการจัดการเฉพาะหน้าแล้วก็บทบาทของรัฐบาลรักษาการนะครับ ทีนี้เรามาลงลึกถึงการเคลื่อนไหวของขั้วการเมืองต่างๆ ที่พยายามจะก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลตัวจริงกันบ้างดีกว่า เริ่มจากขั้วเดิมที่นำโดยพรรคเพื่อไทย ซึ่งคุณภูมิธรรมที่ตอนนี้เป็นรักษาการนายก ก็เป็นแกนนำคนสำคัญด้วย เขามีท่าทีอย่างไรครับ หลังเกิดเหตุการณ์นี้
ค่ะ คือเพียง1วันก่อนการประชุมครม.นัดพิเศษนะคะ วันที่ 29 สิงหาคม คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยได้นำแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเดิม เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ออกมาแถลงข่าวพร้อมกัน จุดยืนหลักๆ ก็คือยืนยันว่าจะยังคงจับมือกันทำงานร่วมกัน ต่อไปในช่วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการ และที่สำคัญคือพรรคเพื่อไทยจะขอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เอง
อือฮึ
เพื่อให้การทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนมันต่อเนื่อง ไม่ต้องการให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองค่ะ
การออกมาแถลงพร้อมกันของพรรคร่วมเดิมนี่ก็ถือเป็นการแสดงพลังไกลๆเลยนะครับ แต่เหมือนจะสังเกตว่ามีพรรคหนึ่งหายไปนะครับ
ใช่ค่ะ พรรคที่ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวในวันนั้นคือพรรคกล้าธรรม ซึ่งนำโดยคุณนฤมลพินโยสินวัตรซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราคงได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง แต่ภาพรวมวันนั้นก็คือพรรคร่วมเดิมส่วนใหญ่ แสดงเจตจำนงว่าจะยังสนับสนุนให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการฟอร์มรัฐบาลต่อไปค่ะ
แล้วในส่วนของตัวบุคคลที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีล่ะครับ เพื่อไทยตัดสินใจหรือยังครับว่าจะเสนอใคร
พิจารณาเสนอชื่อ คุณชัยเกษิมนิติสิริ ซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคตามบัญชีรายชื่อที่เคยยื่นไว้นะคะ แล้วก็เป็นคนเดียวที่ยังสามารถเสนอชื่อได้ตามรัฐธรรมนูญในตอนนี้ค่ะ
ครับ ประเด็นที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเลยของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ก็คือการเจรจากับพรรคประชาชน ซึ่งมีเสียงสสจำนวนไม่น้อยเลย แล้วก็ดูจะเป็นตัวแปรสำคัญมากๆ ทางเพื่อไทยส่งสัญญาณเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ชัดเจนมากค่ะ คุณภูมิธรรมยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าได้เริ่มมีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางพรรคประชาชนไปบ้างแล้ว แล้วก็มองว่าข้อเสนอหลักของพรรคประชาชน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองก็เคยผลักดันแล้วก็เห็นด้วยมาโดยตลอด
อ๋อ
ครับ ท่านถึงกับบอกว่าการพูดคุยระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะคุยกันง่ายกว่าคุยกับพรรคภูมิใจไทยเสียอีกนะคะพร้อมย้ำว่าเงื่อนไขอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อระบอบประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ฟังดูเหมือนทางเพื่อไทยจะมีความมั่นใจพอสมควรเลยนะครับว่าจะสามารถดึงพรรคประชาชนมาร่วมได้ แล้วก็รวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
ใช่ค่ะ ทั้งคุณภูมิธรรมแล้วก็นายประเสริฐจันทรวงทองเลขาธิการพรรคในตอนนั้นนะคะ ต่างก็แสดงความมั่นใจในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลย คุณประเสริฐถึงกับให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า DNA ของพรรคประชาชนเนี่ยใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณถึงความเชื่อมโยงแล้วก็ความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกันค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน แล้วก็อ้างว่ารวบรวมเสียงได้ถึง 280 เสียงแล้ว ทางเพื่อไทยมีปฏิกิริยายังไงกับเรื่องนี้ครับ ดูเหมือนเป็นการชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลย
มีการตอบโต้ที่ค่อนข้างดุเดือดทีเดียวค่ะ คุณภูมิธรรมถึงกับใช้คำว่าตัวเลข 280 เสียงที่ภูมิใจไทยอ้างเนี่ยฝันกลางวันหรือเปล่า
โห
ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าเท่าที่ทราบข้อมูลนะคะ ยังมีบางพรรคที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับทางภูมิใจไทยอย่างแน่นอน พร้อมกับปรามว่าอย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดเรื่องพรรคอื่น ขอให้เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยก่อน
ครับ
ส่วนคุณประเสริฐก็ออกมาเตือนพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันค่ะว่า อย่าเพิ่งทึกทักเอาเองเกี่ยวกับจำนวนเสียงสนับสนุน เป็นการส่งสารกลับไปชัดเจนว่าตัวเลขนั้นยังไม่นิ่งนะ แล้วเพื่อไทยก็กำลังสู้อยู่เต็มที่เหมือนกัน
แล้วกรณีที่มีสสของเพื่อไทยเองเลย คือคุณศักดา วิเชียรศิลป์สสกาญจนบุรี ไปปรากฏตัวร่วมแถลงข่าวกับฝั่งภูมิใจไทยล่ะครับ เรื่องนี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นหรือทางพรรคเพื่อไทยชี้แจงว่ายังไงบ้างครับ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจค่ะ ทางคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่กาญจนบุรีของพรรคเพื่อไทยนะคะ ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าสสกาญจนบุรีส่วนใหญ่ยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทย มีเพียงคุณศักดาคนเดียวที่แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะย้ายขั้ว
อ๋อ มีแค่คนเดียว
ส่วนที่คุณศักดาอ้างว่ามาพร้อมกับสสอีกกว่า 10 คนนั้นนะคะ คุณสุรพงษ์แสดงความไม่เชื่อถือนะคะ โดยบอกว่าไม่น่าจะเป็นสสจากกาญจนบุรีทั้งหมด แล้วจำนวนก็น่าจะไม่ถึง 10 คนตามที่อ้าง ซึ่งก็เป็นการพยายามลดทอนความสำคัญของการย้ายขั้วครั้งนี้ แล้วก็รักษากำลังใจภายในพรรคค่ะ
กลับมาที่พรรคกล้าธรรมอีกนิดครับ การที่ไม่มาร่วมแถลงข่าวกับพรรคร่วมเดิม แล้วก็ยังมีข่าวว่าคุณนฤมลหัวหน้าพรรคก็ลาประชุมครม.นัดพิเศษด้วย สัญญาณแบบนี้มันตีความได้ว่ายังไงบ้างครับ ในสถานการณ์ที่แบบทุกเสียงมีความหมายจริงๆ
เป็นจุดที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แม้ว่าในทางเทคนิคนะคะ คุณภูมิธรรมจะบอกว่าพรรคกล้าธรรมยังถือว่าร่วมรัฐบาลกันอยู่ เพราะยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นทางการ แต่การไม่ปรากฏตัวในเวทีสำคัญ แล้วก็การขาดประชุมครม.นัดพิเศษ มันก็ย่อมทำให้เกิดคำถามถึงจุดยืนที่แท้จริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ว่าพรรคกล้าธรรมกำลังรอดูท่าทีอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นอยู่ ซึ่งในสถานการณ์ที่เสียงมันปริ่มน้ำแบบนี้นะคะ การตัดสินใจของพรรคเล็กๆ อย่างกล้าธรรมก็อาจส่งผลต่อสมการการเมืองได้ไม่น้อยเลยค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูการเคลื่อนไหวของอีกฝั่งบ้างขั้วที่นำโดยพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ออกมาแถลงข่าวในวันเดียวกับที่เพื่อไทยแถลงเลยนะครับ 29 สิงหา เรียกว่าเปิดศึกชิงพื้นที่ข่าวกันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่ตอบโต้กันรวดเร็วมาก คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะ ได้นำสสจำนวนหนึ่งออกมาแถลงข่าวเช่นกัน ที่น่าสนใจคือในกลุ่มนั้นมีคุณศักดาวิเชียรศิลป์จากเพื่อไทย ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีคุณสุชาติชมกลิ่น ซึ่งในข่าวไม่ได้ระบุสังกัดพรรคชัดเจน แต่ระบุว่ามาพร้อมกับกลุ่มสส16 คน
รวมถึงมีตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐร่วมอยู่ด้วย
เป็นภาพที่แสดงถึงความพยายามรวบรวมเสียงจากหลายกลุ่มเลยค่ะ
ใจความสำคัญที่คุณอนุทินประกาศในวันนั้นคืออะไรครับ
จุดยืนหลักเลยก็คือ การแสดงความพร้อมแล้วก็ความมั่นใจอย่างเต็มที่ ว่าจะสามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปได้สำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชน ซึ่งคุณอนุทินอ้างว่าเมื่อรวมเสียงกันแล้วเนี่ยจะมีจำนวนสสมากเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างมีเสถียรภาพค่ะ
มีการอ้างไปถึงขั้นว่าได้ตกลงเงื่อนไขบางอย่างกับพรรคประชาชนแล้วด้วย ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะดูเหมือนทั้งสองขั้วกำลังแย่งชิงพรรคประชาชนกันอย่างเปิดเผยเลย
ถูกต้องค่ะ ตามคำกล่าวอ้างของคุณอนุทินในวันแถลงข่าวนั้นนะคะ เขาบอกว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคประชาชนแล้ว แล้วก็มีความเห็นพ้องต้องกันในประเด็นหลักๆ หลายเรื่องเลย เช่น การเดินหน้าทำประชามติเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อคืนความสงบสุขให้กับบ้านเมือง แล้วก็การเร่งเจรจาแก้ไขปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีความสัมพันธ์ค่อนข้างตึงเครียด
อืม
ซึ่งการอ้างแบบนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าภูมิใจไทยก็พร้อมรับเงื่อนไขสำคัญของพรรคประชาชนเช่นกันค่ะ
และมีอีกหนึ่งคำมั่นสัญญาที่ถือว่าเป็นการประกาศนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็แตกต่างออกมาเลย คือเรื่องการยุบสภา
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นหมัดเด็ดที่คุณอนุทินประกาศออกมาเลยคือ ให้คำมั่นสัญญาว่าหากกลุ่มของตนได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะดำเนินการคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด ด้วยการประกาศยุบสภาภายใน 4 เดือน หลังจากที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว เพื่อให้เกิดการรีเซ็ตประเทศนะคะ
โห4 เดือน
ค่ะ ให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกผู้แทนเข้ามาบริหารประเทศใหม่อีกครั้ง เป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างแรง แล้วก็น่าจะหวังผลทางการเมืองไม่น้อยเลยค่ะ
การชูประเด็นยุบสภาเร็วแบบนี้มันน่าจะมีนัยยะอะไรแฝงอยู่ไหมครับ นอกเหนือจากการคืนอำนาจให้ประชาชนตามที่กล่าวอ้าง
มองได้หลายมุมเลยค่ะ มุมหนึ่งก็คือการสร้างความแตกต่างจากขั้วเพื่อไทย ที่เน้นเรื่องความต่อเนื่องนะคะ อีกมุมคืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงสสที่ยังลังเลอยู่ว่า ถ้ามาร่วมกับภูมิใจไทยก็จะได้ลงเลือกตั้งใหม่ในเวลาไม่นาน ซึ่งอาจจะเป็นที่พอใจของสสบางกลุ่ม
อ๋อครับ
แล้วก็ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่าต้องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองด้วยการให้ประชาชนตัดสินใจใหม่โดยเร็วที่สุดค่ะ
แล้วเหตุผลที่กลุ่มนี้ให้ในการรวมตัวกันล่ะครับ มีอะไรบ้าง
คุณอนุทินให้เหตุผลว่าต้องการเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติที่อาจจะติดขัดหรือล่าช้า หากปล่อยให้เป็นรัฐบาลกลุ่มเดิมบริหารต่อไป แล้วก็ต้องการคืนความสงบสุขให้กับบ้านเมือง ส่วนตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐก็อ้างถึงสถานการณ์เศรษฐกิจที่จำเป็นต้องร่วมมือกันแก้ไข แล้วก็มองว่าคุณอนุทินมีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำในสถานการณ์นี้
ครับ
ขณะที่คุณศักดาวิเชียรศิลป์ก็ให้เหตุผลว่าต้องการเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณอนุทินว่าเหมาะสมที่สุดค่ะ
การที่สสจากต่างพรรคโดยเฉพาะจากเพื่อไทยอย่างคุณศักดา หรือกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นมาปรากฏตัวร่วมแถลงด้วยเนี่ย มันสะท้อนภาพอะไรของการเมืองในช่วงนี้ครับ
มันสะท้อนภาพของการจัดขั้วอำนาจใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ เป็นความพยายามของภูมิใจไทยในการดึงสสที่อาจจะไม่พอใจแนวทางของพรรคเดิม หรือมองเห็นโอกาสทางการเมืองที่ดีกว่าในขั้วใหม่มาร่วมนะคะ เป็นการแสดงพลังให้เห็นว่าสามารถดึงคนจากพรรคอื่นมาได้จริง คุณสุชาติชมกลิ่นก็อ้างเรื่องเอกสิทธิ์สสที่ต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
อืม
ส่วนคุณศักดาก็ยืนยันว่าเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัว ไม่ได้มีปัญหากับพรรคเพื่อไทย แต่ต้องการสนับสนุนคุณอนุทินให้เป็นนายก ก็เป็นการให้เหตุผลที่พยายามลดแรงเสียดทานทางการเมืองค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันคือการขับเคี่ยวกันอย่างถึงพริกถึงขิงเลยนะครับ ทั้งสองขั้วต่างฝ่ายต่างก็ประกาศความพร้อม อ้างความชอบธรรม แล้วก็พยายามดึงเสียงสนับสนุนกันเต็มที่เลย
ชัดเจนมากค่ะ นี่คือภาพของการช่วงชิงจังหวะ และโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ทั้งสองฝ่ายต่างก็พุ่งเป้าไปที่การเจรจาเพื่อดึงเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชน ซึ่งกลายเป็นพรรคตัวแปรสำคัญที่มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นมาทันที โดยมีเงื่อนไขเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเหมือนธงนำที่ทุกฝ่ายต้องตอบสนองค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือตัวเลขสสที่แต่ละฝ่ายอ้างถึง มันยังดูขัดแย้งกันอยู่เลยนะครับ ฝั่งหนึ่งบอก 280 อีกฝั่งบอกว่า ฝันกลางวัน แถมยังมีภาพสสที่แสดงตัวว่าอาจจะย้ายขั้วให้เห็นอีก มันยิ่งทำให้สถานการณ์ดูไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่เลย
นี่คือหัวใจของความไม่แน่นอนในตอนนี้เลยค่ะคำกล่าวอ้างเรื่องจำนวนเสียงสนับสนุนยังเป็นเพียงคำกล่าวอ้าง สถานการณ์จริงยังคงผันผวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสสแต่ละคน และที่สำคัญคือจุดยืนสุดท้ายของพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก โดยเฉพาะพรรคประชาชนที่ยังสงวนท่าทีอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็พรรคกล้าธรรมที่ยังดูคลุมเครืออยู่
ใช่ครับ
การนับเสียงสสในตอนนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เสมอค่ะ
แล้วประเด็นเรื่องการยุบสภาล่ะครับ ดูเหมือนจะเป็นทั้งจุดที่อาจจะเห็นตรงกันในระยะสั้น คือยังไม่ยุบตอนนี้ แต่ก็เป็นจุดที่แตกต่างกันในระยะยาว คือเป็นนโยบายหลักของขั้วภูมิใจไทยหากได้เป็นรัฐบาล
ใช่ค่ะ เป็นความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ทางฝั่งรัฐบาลรักษาการ ทั้งคุณชูศักดิ์และคุณภูมิธรรม ต่างก็บอกว่ายังไม่คุยเรื่องยุบสภาในตอนนี้ ให้กระบวนการฟอร์มรัฐบาลเดินหน้าไปก่อน แต่คุณอนุทินกลับชูประเด็นยุบสภาภายใน 4 เดือน ขึ้นมาเป็นนโยบายหลักเลย ซึ่งสะท้อนถึงกลยุทธ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน ฝ่ายหนึ่งเน้นความต่อเนื่อง อีกฝ่ายเสนอการเปลี่ยนแปลงแบบรีเซ็ต
รีเซ็ตเลย
ค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจให้สสและประชาชนได้พิจารณาค่ะ
สภาวะการเมืองที่ยังหาความแน่นอนไม่ได้แบบนี้
มันส่งผลกระทบในวงกว้างยังไงบ้างครับ นอกเหนือจากแค่เรื่องว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
ผลกระทบมีหลายมิติเลยค่ะ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องเสถียรภาพ แล้วก็การทำงานของรัฐบาล ความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล ย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่น ทั้งจากภาคประชาชน นักลงทุน แล้วก็ต่างประเทศ การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะที่ต้องใช้งบประมาณ หรือต้องตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ก็จะหยุดชะงัก หรือทำได้เพียงประคองสถานการณ์ อย่างเรื่องเศรษฐกิจที่ต้องการการกระตุ้น หรือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่นกรณีไทยกัมพูชา ที่ต้องการการจัดการอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย หากการจัดตั้งรัฐบาลมันยืดเยื้อออกไปค่ะ
ในแง่ของภาพสะท้อนต่อระบบประชาธิปไตยของไทยล่ะครับ สถานการณ์แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เราได้เห็นพลวัตทางการเมืองไทย ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญปัจจุบันอย่างชัดเจนเลยค่ะ เห็นการช่วงชิงอำนาจ การต่อรองผลประโยชน์ การเคลื่อนไหวของสสที่อาจถูกมองว่าเป็นการย้ายขั้ว หรืออาจถูกมองว่าเป็นเอกสิทธิ์ตามระบบรัฐสภาก็ได้นะคะ
อืมครับ
ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามถึงเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองกับผลประโยชน์เฉพาะหน้า บทบาทของพรรคการเมืองต่างๆ ในการรวบรวมเสียง และการสร้างพันธมิตรก็สะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างอำนาจ และการจัดลำดับความสำคัญที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่ม เป็นภาพการเมืองที่ ซับซ้อนแล้วก็มีหลายชั้นเชิงค่ะ
และประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเงื่อนไขหลักในการต่อรองครั้งนี้ คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้จะมีอนาคตยังไงต่อไปครับ
น่าสนใจมากค่ะที่ประเด็นนี้กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทั้งสองขั้วต่างก็นำมาใช้ในการเจรจา โดยเฉพาะเพื่อดึงดูดพรรคประชาชนนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นที่มีพลังทางการเมืองสูง แต่ในขณะเดียวกัน การที่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง ก็อาจทำให้ทิศทางและเนื้อหาของการแก้ไขถูกเบี่ยงเบนไปตามผลประโยชน์เฉพาะหน้าได้เหมือนกัน
ครับ
อนาคตของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงขึ้นอยู่กับว่า สุดท้ายแล้วใครได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และจะสามารถผลักดันประเด็นนี้ไปได้จริงจังแค่ไหน หรือเป็นเพียงข้อเสนอเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจเท่านั้นค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้พอจะสรุปภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดได้ว่า ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ มีรัฐบาลรักษาการที่นำโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยทำหน้าที่บริหารราชการไปพลางก่อน ขณะเดียวกัน สนามการแข่งขันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็กำลังร้อนระอุเลย เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสองขั้วหลัก คือขั้วอำนาจเดิมที่นำโดยพรรคเพื่อไทย ซึ่งเตรียมเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี กับอีกขั้วที่กำลังก่อตัวนำโดยพรรคภูมิใจไทย และคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ประกาศความพร้อมเต็มที่ แล้วก็ชูธงยุบสภาภายใน 4 เดือนเป็นจุดขาย
ค่ะ โดยมีพรรคประชาชนเป็นตัวแปรสำคัญที่ทั้งสองขั้วต่างต้องการเสียงสนับสนุนอย่างยิ่งเลย แล้วก็ยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยอื่นๆ รวมถึงกลุ่มสสที่อาจตัดสินใจเปลี่ยนข้างในนาทีสุดท้าย เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้สถานการณ์ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งในเรื่องจำนวนเสียงสนับสนุนที่แท้จริง แล้วก็จุดยืนที่ยังไม่ชัดเจน 100%ของบางพรรคอย่างเช่นพรรคกล้าธรรมค่ะ
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายต่างก็พยายามช่วงชิงความได้เปรียบ ใช้ทั้งการเจรจา การต่อรอง แล้วก็การประกาศนโยบาย อย่างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ หรือเรื่องยุบสภา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ซับซ้อนนี้
ก็น่าชวนขบคิดต่อนะคะว่า ท่ามกลางการต่อรองที่เข้มข้น แล้วก็ความไม่แน่นอนที่ยังคละคลุ้งอยู่แบบนี้ ปัจจัยอะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดว่าขั้วไหนจะได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลในท้ายที่สุด จะเป็นเรื่องของจำนวนเสียงสสที่รวบรวมได้จริง หรือเป็นเรื่องของเงื่อนไขข้อตกลงที่น่าพอใจกว่า หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นที่เรายังมองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
อืม
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะคะ ไม่ว่ารัฐบาลชุดใหม่จะมาจากขั้วไหน และถือกำเนิดขึ้นภายใต้สภาวะการแข่งขัน แล้วก็การต่อรองแบบนี้ จะสามารถสร้างเสถียรภาพทางการเมืองที่ยั่งยืน แล้วก็นำพาประเทศให้ก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ที่รออยู่ข้างหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ นี่คือคำถามใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ